สวัสดียามเที่ยงครับ ก่อนจะพักกินข้าวเรามาชมผลงาน ที่เราขุดหลังจากฝนตกเมื่อคืนว่าเราขุดได้ไหมดินเละไหม ดินก็เละนะครับ แต่เรามีวิธีแยกดินที่เละดินที่แข็งนะครับไม่ให้ ดินมัน สไลด์นะครับ มีวิธีขุดนะครับ นี่ครับ ก็เละเปียกเหมือนกันนะครับ ก็เอาดินที่แข็งๆนะครับปั้นเป็นคันก่อนนะครับแล้วก็ตักดินที่เละนะครับไปไว้ตรงกลางนะครับดินจะได้ไม่ไหลลงมาคืนนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อยู่ที่ว่าเรานะครับ ขวัญใจโคกหนองนานะครับขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับทีมงานเสี่ยเษมรถขุดนะครับเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ0844964580นะครับ ท่านใดที่ อยากชมผลงานนะครับผมจะลงให้ดูนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินชมเลยนะครับ ที่เราขุดเมื่อเช้านะครับจากเช้าถึงเที่ยงนะครับ นี่เลยครับ เดินให้ชมจะเดินยากนิดหน่อยนะครับเพราะว่า <laughs> ดินมันยังเละอยู่ น้ำ ตรงนี้ก็ไม่ใช่น้ำที่ออกนะครับเป็นน้ำฝนเมื่อคืนนะครับที่ เปิดลงนะครับขุดได้แล้วก็เปิดลงนะครับแล้วก็ จะขุดทางนี้ต่อนะครับ คือจะ ล็อกน้ำไว้นะครับ เป็นล็อกๆนะครับ จะได้เวลาสูบน้ำสูบอะไรก็ จะให้น้ำมันค้างอยู่เป็นล็อกๆนะครับหรือไม่สูบก็แล้วแต่ก็ ส่วนที่มีลึกมีตื้นนะครับเพราะว่า ให้ปลามันได้อาศัยนะครับ เพราะว่าปลาแต่ละชนิดนะครับจะอยู่ความลึกความตื้นไม่เท่ากัน เหมือนหอยปูปลาทั่วไปนะครับ ตรงนี้นะครับบางคนไม่เข้าใจว่าทำไมต้องขุดแบบนี้นะครับขุดเพื่ออะไร ยังไงนะครับ บางคนก็สงสัยทำไมไม่ขุดให้ตรงเลย ก็ถ้าจะอธิบายให้ฟังก็ ง่ายๆนะครับ เพื่อการเข้าใจเนาะ ลักษณะเหมือนถนนนะครับเหมือนถนนก็เท่ากับ ศาลาริมทางนะครับมีที่พักนะครับ <laughs> มีที่พักข้างทางนะครับคือเท่ากับศาลาริมทางนะครับที่พัก เมื่อเวลาปลานะครับ ตัวใหญ่ก็ชอบน้ำลึกตัวเล็กก็ชอบน้ำตื้นนะครับก็เป็นพักๆเป็นชั้นๆนะครับ ถ้าเป็น รถไฟก็น่าจะเป็นสถานีรถไฟนะครับจุดตรงนี้นะครับ ให้ปลามาพักอยู่เวลาว่ายไกลๆแล้วต้องเหนื่อยนะครับ <laughs> มันใช่หรือเปล่านะครับ ก็ไม่แน่นะครับ เพราะว่าธรรมชาติก็ ไม่ไอ้นี้จาก คนเท่าไหร่นะครับ รถ คนก็ยังวิ่ง บนลาดยางนะครับ ก็ยังแวะหาที่พักเหมือนกัน นี่ก็เหมือนกันนะครับ ก็คงเข้าใจนะครับว่าที่เราทำเป็นจุด แบบนี้ไว้เพื่ออะไรนะครับ นี่แหละครับคือความหมายที่เป็นเบิมเป็นพักเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อให้ปลานะครับ เป็นที่พักของปลาเป็นที่หยุดของปลา เมื่อ ตอนวางไข่วางอะไรก็จะเขาก็จะ มาพักนะครับ เป็น ที่ของใครของมันนะครับ อาณาจักรนะครับ อาณาจักรพูดง่ายๆ <laughs> เขาก็ ต้องมีที่อยู่นะครับ มีอาณาจักรของเขาเขาก็ต้อง หวงเนาะ เหมือนกับงูวางไข่วางอะไรอย่างนี้ก็เป็นอาณาจักรของเขาใครไปใกล้เขาก็ไล่เขาก็จะฉกเอา นี่ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าปลาวางไข่เขาก็ หวงนะครับ นี่ครับ ก็ เบิร์มก็อยู่ที่ประมาณ1 เมตรนะครับ หลังคันก็อยู่ที่ประมาณ6 เมตรนะครับ โอเคเลยนะครับ ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ เหมือนอย่างที่ผมอธิบายไปแล้วว่า เป็นลักษณะให้ปลาเล็กปลาใหญ่ได้อยู่ที่ลึกที่ตื้นไม่เท่ากัน ที่ลึกก็เป็นปลาตัวใหญ่จะเป็นทางนู้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนว่าเหมือนถนนเลย จะเป็นที่พักข้างทางนะครับ เป็นศาลาริมทางอะไรไปประมาณนั้นนะครับ เหมือนเราวิ่งรถไปเหนื่อยๆเราก็ต้องจอดพักจอดอะไร นี่ก็ลักษณะเหมือนกันนะครับ คือความเข้าใจง่ายๆนะครับ ไม่ต้องยุ่งยากนะครับ หรือน่าจะเป็นสถานีรถไฟรถอะไร นะครับ อาจจะประมาณนั้นเนาะ <laughs> ให้เข้าใจแบบนั้นนะครับ ธรรมชาติก็เหมือนกันนะครับ ก็เวลาไม่สบายไม่อะไรก็เข้ามาพักมา ซ่อนตัวอยู่นะครับ ถ้ามีแต่ที่ลึกมันก็ ว่ายไปตลอดเหมือนทางเหมือนกันนะครับ ถ้ามีแต่ทางไม่มีที่แวะพักเราก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีที่จอดนะครับ ไม่มี ศาลาไม่มีอะไรพักก็ วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เช่นกันนะครับ ลักษณะเดียวกันนะครับ ผมจะพาชมเลยครับ คิดว่าความคิดก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่า เราอยู่กับธรรมชาติเราก็ต้อง เริ่มเข้าใจเริ่มเรียนรู้ธรรมชาติไปนะครับ ลักษณะที่เราขุดก็เช่นกันนะครับ มีที่ลึกมีที่ตื้นนะครับ โอเคเลยนะครับ นี่ครับที่ขุดเมื่อวานนะครับ คดโค้งคดเคี้ยวนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ก็ ทางนี้จะไม่ได้ทำก็มีเจาะอยู่นะครับ ที่ลึกนะครับ มีตื้นมีลึก แต่ฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นที่ ตื้นนะครับ ก็ต่างระดับ ไม่เท่ากันนะครับ มีโค้งมีเว้ามี ส่วนที่ ลึกตื้นนะครับ ไม่เท่ากัน นะครับ หลังคันก็ 6-7 เมตรนะครับ เพื่อที่จะปลูกไม้ป่านะครับ รอบบริเวณ ที่นะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ วันนี้ก็เจ้าของได้ไป หาต้นพันไม้มานะครับ ต้นพันธุ์ของไม้ ยืนต้นนะครับ ไม้ยืนต้นไม้ ไม้ป่าครับ นี่ครับสำหรับวันนี้ที่ให้ดูก่อนนะครับ เพื่อฝนตกมาแล้วไม่ได้ชมนะครับ ชมไว้ก่อนเลยนะครับ เหลือทางโน้นนะครับ ทาง ที่จะขุดไป ถึงโน้นก็เหลือประมาณ 10 เมตรนะครับ 10 เมตรหรือ 5 เมตรนี่แหละครับ เดี๋ยวก็เสร็จนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หลังคันนี่กว้างมากนะครับ ปลูกต้นไม้รถวิ่งได้สบายเลยนะครับนี่ นะครับ พอน้ำมาก็จะเต็มและ น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ น้ำ ขึ้นมานะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับการขุดของเรานะครับ หลังจากฝนตก ครับ รถไม่ลื่นไม่ไหลนะครับ ก็ เราแยกส่วนเลนนะครับ แยกส่วนเลนส่วนดินแข็งนะครับ มี เทคนิคนะครับ เทคนิคการขุด ถ้าไปผสมกับเลนกับ ดินแข็งก็เละไปหมดนะครับ จะขุดไม่ได้ถ้าไม่เข้าใจแต่ทางเรานะครับ คือจะเข้าใจการขุด วิธีแยก ดินนะครับ แยกเลนนะครับ ไม่ปะปนกันก็คือ เราก็จะขุดได้นะครับ ดินก็จะไม่ ไหลนะครับ ตั้งคันก็เราก็ตั้งได้นะครับ อย่างข้างๆแบบนี้นะครับ เราก็เอาดินแข็งนะครับ ปั้นก่อน แล้วก็เอาดินเลนนะครับ โยนไว้ตรงกลางนะครับ เราก็ตกแต่งไปเลยนะครับ จะ หน้าฝนก็ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่า มันอยู่ที่เทคนิคการขุดของคนนะครับ จะไม่เหมือนกันความเข้าใจจะไม่เหมือนกัน การเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างก็ ต้องใช้ประสบการณ์นะครับ นะครับ ขับรถเป็นอย่างเดียวก็เวลาทำงานก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับ เราต้องเรียนรู้ หลายๆอย่างนะครับ มารวมๆกัน ทั้งประสบการณ์แล้วก็ สภาพพื้นที่นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ นี่ก็เหลืออีกหน่อยนะครับ จะเสร็จนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จยังไง เดี๋ยวผม จะ ถ่ายให้ชมนะครับ ถ่ายให้ชมทั้งหมดนะครับ ว่าทั้งหมดมันรวมกันแล้วมันกี่เม็ด แล้วก็ประเมินราคานะครับ เพราะ ที่ผมขุดนี้ก็ราคาประเมินนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ ขุด เป็นโคกหนองนานะครับ4 ไร่นะครับ4 ไร่ขุดแบบเต็มรูปแบบกับมาขุดคลองตัวนี้ด้วย รวมแล้วก็ประมาณอยู่ที่ 200,000 กว่าครับ ก็ คอยติดตามชมผลงานของเรา ต่อไปนะครับ ให้กำลังใจอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ให้กำลังใจนะครับ เสี่ยเษมรถขุดด้วยนะครับ กราบขอบคุณ มากๆนะครับสำหรับFC ที่ติดตามชมนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ